สำหรับคนที่ไม่มีเงิน เพราะในเรื่องนี้นี่ผมคิดว่าถ้าท้องถิ่นจะทำนี่ ครับผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับกฤษฎีกานะ ที่ท่านบอกว่าหน่วยงานอื่นยังไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเราจะพูดอย่างนี้ก็เรื่องของเขา เรื่องส่วนกลางก็ต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลกลาง ถ้าเป็นเรื่องส่วนท้องถิ่นเนี่ยถ้าท้องถิ่นทำได้มีเงินทำได้ ก็น่าจะให้เขาทำ เพราะวางอย่างในเรื่องของสวัสดิการท้องถิ่นเขาก็ไม่ได้รับเหมือน ข้าราชการทั่วไป ผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาด้วยนะเมื่อก่อนบอกก่อน ผมอยู่ที่นี่อยู่ที่ท้องถิ่นนี่สี่สิบปีเต็มๆนะ ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดนั่นแหละไม่ถึงสี่สิบหกสามสิบกว่าปี ผมก็เห็นในเรื่องนี้เพราะนั้นก็อยากจะเรียนว่า ถ้าทำไปพร้อมกันได้ไหมแต่ท่านรองอธิบดีเสนอแนะก็ดีว่า ประกาศฉบับนี้นี่มันจำเป็นจะต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับทางทางทางฝ่ายร่างกฎหมาย ครับเพราะว่าขณะนี้นี่ เรื่องนี้นี่เขาได้ใช้สวัสดิการเหล่านี้ไปแล้วนี่ประกาศเรายังไม่แล้วเสร็จ ถ้าจะรอก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแต่ที่นี่ถ้าบอกว่าจะร่างขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง มันมีความเป็นไปได้ไหมศึกษาแล้วก็ร่างขึ้นมา ถ้าจะร่างมันก็ต้องเชิญตัวแทนของท้องถิ่น ที่ตัดสินใจได้นี่เข้าร่วมประชุมและเป็นคณะกรรมการศึกษาเรื่องนี้ ว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าเขาเห็น ผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาในในในความคิดของผมนะท่านรองนะถ้าเขาเห็นด้วย จะลักลั่นยังไงก็ท่านก็แก้ปัญหาไปเพราะต่อไปในเรื่องของสวัสดิการรัฐต้องจัดให้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับเพราะฉะนั้นนี่เราอย่าไปมองว่ามันต้องเสียอย่างนั้นเสียอย่างนี้มันจะเสียก็ต้องเสียเงินที่มันไม่น่าเสียก็เสียไปเยอะแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมเห็นนะ ว่าควรจะให้สวัสดิการเขาเพราะบางคนตอนนี้ผมก็พอพูดเรื่องนี้ผมก็มองไปสมัยผมเป็นนายกอบจผมมองว่าไอ้คนขับรถแก่ๆที่มันเกษียณไปแล้วที่ผมไปถามเฮ้ยมึงอยู่ที่ไหนผมเกษียณแล้ว ถ้าไม่ได้ตัวนี้นี่ เขาไม่มีเงินหรอก ไอ้เข้าโครงการหลักประกันสุขภาพเนี่ย เข้าคิวผ่าตัดสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมันมี แต่อาการเจ็บป่วยของคนถ้ารอขนาดนั้นบางทีไม่ได้ผ่าตัดมันหรอกมันตายก่อน เพราะนั้นผมถึงว่าเรื่องนี้นี่ เคยมีคนขับรถเกตพนักงานขับเครื่องจักรคนแก่ๆยังอยู่อยู่ผมเห็นนี่ ก็จะอยู่อย่างนั้นนะ ผมว่ามันมันมันเรื่องนี้นี่ ถ้าเราอยากจะทำเนี่ยท้องถิ่นก็ ในความคิดเห็นผมอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละถ้าท่านจะทำเพราะมันเนื้อในของท่านเองที่ท่านจะมาบริหาร นายกสมาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่ะ ท่านเห็นท่านก็ต้องลองลองประชุม นายกของท่านทั้งหมดอ่ะ แล้วนี่มันมีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวทางอบตทางอบจนี่ก็ทางเทศบาลก็ลองลองคุยดู ถ้าเห็นก็ต้องร่างเป็นฉบับเดียวนะไม่ใช่เฉพาะไอ้นี่นะ ให้มันครอบคลุมไปเป็นเรื่องของท้องถิ่นทั้งหมด เราไม่สามารถที่จะไปร่างครอบคลุมทั้งประเทศได้เพราะตัวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลเขา ผมเห็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าผมก็อยู่กับท่านถึงสิ้นเดือนนะผมจะไปอยู่คณะใหม่แล้ว ก็จะฝากคนมาใหม่ไม่รู้ว่านโยบายเราจะไปด้วยกันไหมก็ไม่รู้เพราะต่างคนต่างคิดผมก็ไม่สามารถไปก้าว แต่ก็ยังดีที่มีรัชดาภรณ์กับคนเก่ายังอยู่ไม่ใช่ผมไม่ได้ยอพวกคุณแต่ท่านชูศักดิ์นี่คือพอรู้เรื่องเดิมเนี่ยเราก็ต่อได้เราสานต่อได้ เพราะว่าเราเราก็ต้องการให้ทุกคนอะนี่ก็ทุกคนกรรมาธิการผมก็ รู้เรื่องเดิมอยู่ผมไปไม่สำคัญหรอกเขาอยู่เขาก็ต่อเนื่องได้ ผมก็ต้องไปเพราะว่าจะต้องไปศึกษาหาความรู้ในในกรรมาธิการอื่นด้วย หาประสบการณ์ชีวิต ในเรื่องนี้นี่ผมอยากจะฝากทางกฤษฎีกาครับว่าท่านลองดู ที่ผมพูดนี่มันเป็นไปได้ไหม คือถ้าถ้าเราไปไม่ไปมองภาพรวมว่าข้าราชการส่วนอื่น ส่วนกลางเนี่ยยังไม่ได้นี่เราไม่มองเรามองเฉพาะท้องถิ่น จำได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาให้เงินสองร้อยบาทน่ะ เงินช่วยค่าครองชีพน่ะพอประกาศมาเปี้ยงแล้วไม่ให้ท้องถิ่น พวกข้าราชการครูนี่กี่แสนคนที่เป็นท้องถิ่นก็มาถามว่าเขาไม่ใช่ข้าราชการหรือไง เสร็จแล้วปัญหาที่ตามมาเขาหนีจากท้องถิ่นเลย เขาก็มาตั้งเป็นสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติเป็นอิสระด้วยแล้วก็เป็นข้าราชการ นี่ผมผมคิดว่าไอ้นี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าจะทำ ผมก็จะขอให้กรรมาธิการจะฝากไว้ว่า คือจะบันทึกกรรมาธิการก็จะขอความเห็นว่าในเรื่องนี้ทางกระทรวงมหาดไทยฝ่ายผู้ร่างกฎหมายเนี่ย บอกว่าขอให้มาแก้เพียงบางประเด็นเท่านั้น นะครับ ทางกรมท่านก็บอกว่า ขอให้มาแก้ถ้าให้ท่านร่างเข้าไปทั้งหมดเนี่ยท่านก็เป็นห่วงเรื่องเงิน ว่ามันจะไม่พอ ทางกฤษฎีกาและโดยภาพรวมของของของทางสำนักงบที่ท่าน ที่ท่านมาเนี่ยนะที่ท่านมาอยู่ตรงนี้นี่ท่านก็เป็นห่วง ว่ามันจะเกิดผลกระทบโดยภาพรวมคนนี้ได้เสร็จแล้วก็กลัวคนนั้นว่าจะได้ ถ้าเป็นเรื่องดีเรื่องที่ควรจะได้ให้เขาได้ทั้งหมดมันน่าจะดีมากกว่านะ คือให้มีตรงที่ใดที่หนึ่งจุดประกายขึ้นมาแล้วก็ให้เขาได้ซะเพราะพวกนี้นี่มันไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอก คือพอถึงแก่อายุไขเขาก็ตายไปเองนั่นแหละ พูดกันตรงๆเลยผมเองก็ไม่อยู่หรอกทีนี้เพราะนั้นผมคิดว่าก็ควรจะให้เขาบ้าง เพราะพวกนี้ที่เกษียณไปนี่อัตราค่าจ้างนี่ก็น้อยนะ เขาน้อยนะไม่ได้อัตราค่าจ้างใหม่นะแล้วก็ค่าตอบแทนเขาน้อยนะถ้าเปรียบทุกวันเนี่ยมันก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งห้าสิบแล้วนะ มันจะอยู่กันยังไงก็ต้องคิดอย่างนั้นอ่ะผมฝาก ในประเด็นนี้นี่ ผมจะขอสรุปอย่างนี้เพราะเรามีเรื่องต่อเอาท่านท่านลองเดี๋ยวผมพูดมาอย่างนี้ท่านเห็นว่าไง
คือกลับเรียนกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเห็นด้วยกับท่านอย่างยิ่งเลย คือคือคืออันนี้โดยส่วนตัวก่อนนะฮะเราอย่าเพิ่งไปมองอย่าเพิ่งไปมองตัวอื่นเนี่ยแต่ว่าปีนี้เนี่ย มันคงทำอะไรไม่ได้อย่างที่กราบเรียน นะครับแต่ว่าผมผมเสนอว่าคงต้องคุยในเรื่องของการแก้ไขตัวนี้ต่อไปแล้วก็คงจะต้องมานั่งคุยกันทาง ทางหลายฝ่ายนะครับอาจจะเป็นตัวแทนว่าเเรามาคุยกันดิว่าจะแก้กฎหมายตัวนี้นะครับเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรไหมอย่างเช่นว่าทางที่ทางผมเองก็ส่วนหนึ่งผมก็ยังอยากให้ทางท้องถิ่นได้นะฮะแต่ว่าผมก็เข้าใจในในส่วนของในร่างของกฎหมายความเท่าเทียมกันรวมทั้งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในวงกว้างตัวทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อว่าเราถูกข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลา ผมก็เห็นว่าตัวเนี้ยน่าจะให้ผ่านก่อนเพราะผมเชื่อว่าถ้าถ้าใส่ตัวเนี้ยโอ้โหอีกยาวครับท่านฮะ เราต้องมานั่งคุยกันว่าข้าราชการประจำเป็นยังไงแล้วเงินจะเอาจากตรงไหนจะไปกระทบอะไรเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับท่านอย่างยิ่งว่าตรงนี้อาจจะต้องไปก่อนแล้วก็ตั้งเป็นข้อสังเกตอย่างที่ทางกฤษฎีกาเสนอไว้แล้วก็มาศึกษากันตรงนี้ นะครับแล้วก็ เรื่องเกษียณอายุเนี่ยผมคิดว่ายังพอมีเวลานะครับท่านนะพอพอมีเวลาที่จะคุยกันด้วยความเคารพครับจริงๆก็กรมก็ก็พร้อมที่จะศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะท่านนะไม่ไม่ไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆพวกนี้ก็เหมือนกับพวกเพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นนะครับอยู่ในกลุ่มในกลุ่มเดียวกันอยู่นะครับผมนะ
ครับเชิญทางกฤษฎีกาครับ
ขออนุญาตท่านประธาน คือที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ตอนต้นเนี่ยหนึ่งก็คือ มันเรียนข้อสังเกตอันอันระดับแรกก็คือเรื่องของภาพรวมซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเป็นข้อสังเกตที่ที่ทางกรมบัญชีกลางก็ห่วงใยนะครับส่วนจะ ให้ทางท้องลูกจ้างท้องถิ่นได้ก่อนเนี่ย ก็ถ้าถ้ามันกฎหมายมันเปิดให้ผมก็ไม่ติดใจอะไร เพียงแต่ว่าที่ที่เป็นห่วงเพราะว่า ในกรณีถ้าเป็นลูกจ้างที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ลักษณะนี้เนี่ยในตัวฐานกฎหมายมันยังมีให้ได้แต่ถ้าลูกจ้างที่เกษียณไปแล้วมันไม่มีฐานที่ให้สิทธิ์ที่เขาจะได้ นั่นมันเป็นปัญหาเบื้องต้นก่อน นะครับเพราะว่าการที่จะไปขอแก้ระเบียบโดยบอกว่าให้พนักงานท้องถิ่นเนี่ยรวมถึงลูกจ้างด้วยมันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเพราะปัญหามันคือนิยามของว่าผู้มีสิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ยังสโคปอยู่ที่ว่าผู้ที่ได้รับสิทธิตามบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งมันไม่รวมลูกจ้างที่เกษียณ นะครับแล้วก็ไอ้พรดที่ออกตามสปสชของไอ้ไอ้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย มันก็ให้เฉพาะพนักงานหรือลูกจ้างท้องถิ่นที่ยังอยู่ในตำแหน่ง มันยังไม่ไปถึงผู้เกษียณเพราะฉะนั้นฐานผู้มีสิทธิ์เนี่ยมันไม่ยังไม่เปิดให้ท่าน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันถ้าจะกำหนดลูกจ้างเนี่ยเพราะลูกจ้างที่อยู่ในระบบยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ในราชการเนี่ย กฎหมายยังพอเปิดให้ได้ แต่การที่จะไปถึงระดับเกษียณอายุเนี่ยมันมันยังไม่มีให้ พอมันยังไม่มีให้อยู่จะไปใส่ไว้คุณก็จะไม่ได้เหมือนกันต่อให้แก้ไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเรียนเรียนข้อสังเกตสองข้อเท่านั้นเองคือหนึ่งก็คือมันจะมีผลกระทบภาพรวมอันนั้นก็แล้วแต่นโยบายว่าจะเอาไงถ้าจะให้ท้องถิ่นได้ก่อนแล้วกฎหมายเปิดให้ผมไม่ติดใจอะไรเพียงแต่ ทางกรมบัญชีกลางก็เป็นห่วงภาพรวมเหมือนกันเท่านั้นเองจึงมีการจ้างศึกษาอยู่ว่าจะทำกันยังไง ส่วนกรณีที่สองเนี่ยมันคือฐานกฎหมายแท้ๆว่า ระดับไหนถึงจะมีสิทธิ์ซึ่งการมีสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ที่สองกฎหมายเป็นหลักก็คือกฎหมายบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่น กับกฎหมายหลักประกัน สุขภาพสปสชรวมทั้งพรดที่ให้อำนาจที่ที่จะสามารถเบิกจ่ายตรงได้กับสปสช ถ้ามันถ้าตรงนี้มันให้อำนาจผมไม่ผมก็ไม่ติดใจเพราะถือว่ากฎหมายเปิดโอกาสให้อำนาจแล้วแล้วในตัวนโยบายมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรก็ก็เรียนเป็นเพื่อพิจารณาครับ
ครับเนื่องจากว่า ในขณะนี้นี่พวกนี้นี่ไม่ได้รับสวัสดิการอย่างอื่นเลยเขาได้รับสวัสดิการในเรื่องของ ในเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพเหมือนกับประชาชนทั่วไปที่ผมพูด นะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้มีกองทุนของเราช่วยเขาเขาก็ได้รับสิทธินี้ในฐานะที่เป็นประชาชนโดยทั่วไปมันมันน่าจะได้ขยับขึ้นมานิดนึงความหมายผม ก็อย่างนี้นะครับ ผมได้หารือกรรมาธิการหลายท่านแล้วเห็นว่า เรื่องของ ประกาศ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับเรื่องของประกาศของท่านนะ ท่านก็ว่าไป ไปแก้ไขไปนะครับ ในเรื่องของ ร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่น ท่านก็แก้ไขไป เพราะว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปพันมันจะดึงเรื่องนี้ให้ช้าลง บังเอิญการดำเนินการในเรื่องนี้มันต้องมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปได้เริ่มใช้สิทธิ์แล้ว พวกผมมีความเห็นอย่างนี้จะตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาในเรื่องนี้ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนตำแหน่งก็จะขอตั้ง ก็ให้กรรมาธิการพวกเราเนี่ยแบ่งงานกันทำโดยมีหลักการว่าเราเห็นว่า เขาควรได้รับสิทธิ์ในเรื่องนี้ เสร็จแล้วก็ประชุม นะครับ ท่านลองท่านมาแล้วท่านอย่าเปลี่ยนคนนะ ผมบอกก่อนท่านรับปากผมได้ไหม หรือหรือจะต้องเปลี่ยนคนใหม่
ได้ ท่านครับด้วยความเคารพครับคืออย่างนี้ผมทางทางกรมท้องถิ่นมีรองสามคนครับท่านฮะทีนี้ตอนนี้เนี่ยรองท่านหนึ่งที่ผมกราบเรียนว่าตอนนี้ไปรับตำแหน่งซึ่งท่านรับผิดชอบตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้ผมช่วงรักษาการระหว่างการคัดสรรในเรื่องของรองอธิบดีท่านหนึ่งนะครับเพราะผมจริงๆแล้วผมทำเรื่องคลังเรื่องเงินอุดหนุนเรื่องอะไรพวกนี้ฮะก็เจอกันหลายเวทีทั่วกันทีนี้ทางผมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่คำสั่งแบ่งงานของตัวท่านท่านอธิบดีครั้งหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าคงจะไม่ได้เปลี่ยนอาจจะเป็นรองท่านใหม่มาแต่อย่างไรก็ดีครับตัวทีมงานทั้งหมดเป็นทีมเดิมแล้วผมเองก็ขออนุญาตรับว่าในฐานะที่ผมเป็น เป็นเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการนี้ผมจะขออนุญาตเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับแต่เพียงแต่ไม่ได้มาในฐานะรองครับท่านนะด้วยความเคารพครับท่านนะผมผมยินดีครับ
ก็ก็จะฝากไว้คือพวกผมจะตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นศึกษาในเรื่องนี้ นะครับอนุกรรมาธิการให้ตั้งตามระเบียบเจ้าหน้าที่บันทึกไว้ เรา เห็นว่าพวกผู้หญิงนี่มีความเหมาะสมทั้งนั้นแหละนะครับก็ช่วยกันเพราะว่าผมมีกำลังแข็งแรงเยอะ ก็จะมีลองไปดูแลคนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขอให้ ตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าเป็น อนุกรรมาธิการ ศึกษาในเรื่องนี้ โดยเรามีวัตถุประสงค์ที่จะจะหาวิธีการที่จะ ให้สามารถออกเป็นระเบียบในเรื่องนี้ได้และให้มีผลนะครับก็ฝากทุกคน